เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ในช่องรถสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้เอารถแบรนด์รองมาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ กับรถที่เข้ามาใหม่ ไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ได้ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปนะคะท่านผู้ชมเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วไปดูรายละเอียดรถกับจ๊ะจ๋ากันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ พามาชมนะคะบอดี้เดิมๆนะคะ รถสวยๆ ใครที่กำลังตามหา อยากได้รถแบรนด์รองที่มีคุณภาพ แล้วก็ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ราคาถูกราคาดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนถูกนะคะ ไม่ควรพลาดกดติดตามไว้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถสวยๆนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นนิสสัน นาวาร่า สองจุดห้า อี แอล นะคะ Black Edition นะคะ เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะนะคะสภาพเดิมมากค่ะท่านผู้ชม ไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ใครที่อยากได้สีดำนะคะ แต่ไม่ชอบสีแดง ไม่ชอบสีขาว อยากได้สีดำนะคะ คันนี้สวยมากๆ ตอบโจทย์ แน่นอนค่ะ มาดูตัวรถบอดี้สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟแท้ไฟเดิมโคมแท้โคมเดิมนะคะ ซึ่งสภาพตัวรถที่น้องจ๋าให้ชมเนี่ยเป็นสภาพสอดคล้องกับตัวเลขไมล์นะ ไมล์สามหมื่นเก้าพันใช้น้อยนะคะตัวรถสดสวยบอดี้เดิมๆ รับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ รถของน้องก็จ๋าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้นะคะตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนนำเข้ามาให้ท่านผู้ท่านผู้ชมได้ไปใช้งานต่อนะคะ แบบสบายๆเลย ออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยรุ่นนี้นะคะโฉมปี สิบแปด เนี่ยถ้าเป็นลายสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยนะคะมันจะเป็นลายไฟนะคะ รุ่นนี้ปี สิบแปด นะ ถ้าเป็นปี สิบเก้า ยี่สิบ ก็จะเป็นลายสาดโคลน เท่ๆกันเลยนะคะ เท่ๆกันเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อด้านข้างนะคะ คิ้วแท้คิ้วเดิมนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กสีดำสวยๆนะคะ ตัว เบาโช้คกระบอกโช้คนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการพ่นสนิมมาให้เรียบร้อยนะคะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยสติกเกอร์ลายสาดอ่าลายไฟนะคะ เท่ๆ ตัวรถสีสวยนะคะ สี ดำนะคะ แล้วเป็นตัวชุดแต่งสีดำด้วยเนี่ยก็ทำตัวรถให้ดูดุดูเท่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี กันสาดติดให้แล้วครบนะคะ Smart Entry หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ตัวรถนี่คือสวยบอดี้เดิมมากค่ะนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเบียดนะคะ สภาพเดิมมากๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แล้วชื่นชอบพี่นาวาร่าอยู่พอดีนะคะ และตามหารถสวยๆคุณภาพคัดเกรดแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะจะจะเอามาให้ชมเลยนี่นะคะ ตัว เนี่ยนะคะตัวน็อตนะคะคิ้วด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยสภาพเดิมสวยๆดูความใหม่นะคะยางนะคะก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะยางเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนะคะเป็นยางป้ายแดงมาเลยนะนี่ด้านข้างนะแค่ทรงแค่สีนะคะเป็นรอยพ่นกันสนิมนะคะท่านผู้ชมรถคันนี้เกรด A ค่ะยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยเพิ่งเปลี่ยนนะคะสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะคะ ได้ยางใหม่นะคะได้รถสภาพป้ายแดงของจริงนะคะตัวรถสวยนะคะใครอยากเดินทางมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะก็สามารถเข้ามาได้นะคะเปิดทำการทุกวันแต่หยุดปีใหม่แค่สามวันเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะนัดดูรถตัวจริงได้ค่ะนะคะถ้าจะซื้อสดก็รถสภาพพร้อมขับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะไฟท้ายนะคะท้ายแท้ท้ายเดิมไม่มีการแกะการถอดนะคะโลโก้นาวาร่าชัดเจนนะคะกล้องถอยชัดเจนนะนี่โลโก้ทุกอย่างนะคะดูสวยสดนะคะสภาพเดิมสวยมากนะคะตัวรถสดจริงค่ะเพราะว่าไม่ใช้น้อยนะคะใครที่ชอบบรรทุกนะคะรุ่นนี้นะคะบอกเลยสายแกร่งสายลุยสายทนจริงๆนะคะบวกกับบอดี้รถเดิมๆและใช้งานน้อยแบบนี้นะคะคุณภาพคุ้มค่าความพึงพอใจนะคะลูกค้าประทับใจแน่นอนนี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดค่ะนะคะนี่สภาพเดิมๆจ๊ะจ๋าให้ดูเลยนะคะปรึกษาจ๊ะจ๋าได้ตลอดเวลาค่ะนะคะโทรเข้ามาได้เลยสายตรงนะคะน้องจ๋าดูแลเคสให้ดูแลเคสเองมาเอาตัวรถนะคะฉายาเจ้าพ่อตลาดวายไปขับนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆนะคะเพราะว่าพอมาถึงมือสองเนี่ยราคาดีมากราคาร่วงลงเยอะบวกกับได้คุณภาพเกรด A ที่ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเขา คัดให้เราแล้วนะคะเหลือแต่เราเอาไปใช้งานต่อแค่นั้นเองนี่คะเนี่ยโลโก้คำว่า Black Edition ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ อ่าไม่ได้ลอกแล้วติดใหม่นะคะ เอฟ ซี นะคะสภาพเดิมให้ทั้งยางใหม่นะคะได้ทั้งความคุณภาพแล้วก็ค่างวดผ่อนก็อยู่ที่ไม่เกิน แปดพัน บาทนะคะก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะคะถึง แปดพัน แล้วแต่เครดิตของลูกค้านะคะแล้วก็เป็นออปชั่นเยอะๆอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะช่องแอร์นะคะเบาะสภาพสวยสภาพใหม่นะคะตัวเบาะเนี่ยเอาไปเลยสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าใหม่มากค่ะท่านผู้ชมตัวรถใหม่มากนี่คือตัวรถสภาพสอดคล้องกับเลขไมล์ของจริงค่ะนะคะตัวรถใหม่ใหม่จริงๆค่ะท่านผู้ชมนี่ตัวรถสวยมากไม่มีชนแน่นอนค่ะซื้อรถที่เพชรยนต์กังวลตัดข้อนี้ทิ้งเลยนะคะมาเอาตัวรถสวยๆท่อเก็บสายไฟนะคะรายละเอียดคานเสา A เสา B สภาพเดิม ตัวแผงประตูนะคะสวยใหม่สดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่พักแขนนะคะหนังนะคะนี่รอยหุ้มหนังนะคะเดินได้ตะเข็บสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ กริบมากคันนี้กริบมาบอกเลยเสียงปิดประตูไม่ตกนะคะนี่ สภาพเดิมๆสวยๆของจริงของแท้ตรงปกไม่จกตานะคะรับรองรับประกันความพึงพอใจแน่นอนนะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมค่ะนะคะแล้วก็คานเสา A เนี่ยนะคะก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะนี่ สภาพสวยสภาพเดิม พวงมาลัยนะคะไม่มีถลอกไม่มีลอกนะคะไม่มีชำรุดสวยสดดูสะอาดสะอ้านนะคะเบาะนะคะก็เต่งเต่งตึงตึงเหมือนเดิมค่ะนี่ดูใหม่มากนะคะปี สองพันสิบแปด จะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ ดำหมดเลยนะคะอ่ะสภาพนี้ใครอ่าใครตามหาและใครอยากได้พอดีนะคะสีดำนะคะติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาเลยนะคะในราคาที่ประหยัดมากๆ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะแอร์ออโต้ อ่ะนี่สภาพเดิมนะคะนี่คอนโซลเกียร์ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะลูกค้านี่โอ้โหนี่มีคำว่าป้ายรถเข้าใหม่นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะคะสภาพเดิมสวยๆเลยนะคะ อ่าตัวช่องแอร์นะคะสภาพเดิม สวยๆเลยค่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะสภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะสภาพเครื่องยนต์จะสวยสดงดงามเหมือนกับตัวบอดี้รถภายนอกหรือไม่นะคะเสียงปิดประตูไม่ตกเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ดูได้เลยนะคะ อ่ะนี่นะ ได้ทั้ง push start ได้ทั้งแอร์หน้าแอร์หลังได้ทั้งกล้องถอยหลังได้ทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ได้บอดี้รถเดิมได้ไมล์น้อยนะคะนี่คือความคุ้มค่าของคันนี้ค่ะรีบตัดสินใจนะคะใครชอบคันนี้ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าจบแล้วรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะมาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะสภาพเครื่องเดิมๆแล้วก็เนี่ยตัวบอดี้รถนะคะเครื่องยนต์ดูสดดูสวยดูใหม่นะคะสีรอยแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดตัวเครื่องยนต์ไมล์สามหมื่นเก้าดูจากความใหม่ของเครื่องยนต์นะคะสอดคล้องกันได้เลยถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะว่าทำไมไมล์น้อยนะคะลูกค้ามาดูรถมาตรวจสอบรถด้วยตัวเองเลยพาช่างมาดูได้เลยค่ะนะคะที่จะจ๋าให้ดูเนี่ยก็คือสภาพเนี่ยสอดคล้องกับเลขไมล์อยู่แล้วตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะท่านผู้ชมดูได้เลยนะนี่สภาพเดิมๆนะคะตัวรถสวยมากบอดี้สดมากนะคะให้ดูนี่เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยซึมไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยขี้กากค่ะนะคะสภาพเดิมสภาพสวยๆแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่นี่ก็เป็นแบตเตอรี่เดิมๆนะคะแบตเตอรี่เดิมๆเลย นะคะเป็นแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะเดี๋ยวจะจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ใหม่ค่ะนะคะดูปั๊ม เอ บี เอส นะคะนี่สีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะรอยเม็ดอาร์คน็อตแกะคานแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยคือสมบูรณ์แบบมากตัวรถสดมากค่ะนะคะใครชอบสีดำอยู่แล้วนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะใครที่สนใจรีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดที่สนใจรถนาวาร่านะคะก็สามารถโทรสอบถามมันเข้ามาได้นะคะสีดำสี่ประตูออโต้ตัวท็อปนะคะปีสิบแปดคันนี้ไมล์สามหมื่นเก้านะคะคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะในเรื่องราคาในเรื่องไมล์แล้วก็เรื่องความสวยความสดที่น้องจ๋ารีวิวให้ดูคลิปข้างต้นมาแล้วนะคะ โทรหาน้องจ๋าก่อนได้เลยนะคะ ถามก่อนว่ารถคันนี้ติดจองหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ติดจองลูกค้าสามารถจองล็อกรถแล้วเข้ามาดูรถได้เลย จองแล้วมาเจอรถตัวจริงไม่ตรงปกยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรีบโทรเข้ามาด่วนๆนะคะ น้องก็จ๋ายินดีนะคะ น้องจ๋ายินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ เรามีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้เตรียมเอกสารรอเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่เลยนะคะ แต่ทางที่ดีถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากให้เข้ามาชมรถตัวจริงมาสัมผัสรถตัวจริงมาพูดคุยกันหน้างานกับจ๊ะจ๋าได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครอยากได้รถสวยราคาดีผ่อนถูกนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยสภาพสดนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ